สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆ คือเก่านะคะผู้ชม มื้อนี้นะคะ แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาหาเจ๊ลอตเตอรี่คือเก่านะคะผู้ชม มาถามอาการมึงดูมื้อนี้เจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นเป็นจังใดนะคะ สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ
โอ้ เจ๊ 03 เข้าตรงๆ เลยเนาะเจ๊เนาะ
โอ้ย อยากบอก ค่ะ แม่หมู
แต่ว่าก็ดีใจกับ
ตลอดนะเจ๊น่ะ
ค่ะ ดีใจกับผู้ถูกรางวัลเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ ดีใจ
ค่ะ ไปถืกก็ถืกนำเพิ่น ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะ
ยามถืกก็ถืก
ค่ะ เจ๊เป็นจังใดงวดนี้
สลบตั้งแต่อยากให้
เอ้า เลขคือมาถืกอยู่เจ๊ คือบ่ถืก
เอ้า เพิ่นกระซิบแหมว่า 05 ได้เจ๊ นั่นก็เน้นเอาตัวนั้น เจ๊ก็เลยปล่อย แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็บอกอยู่ว่าในสามตัวเอาเลย
ค่ะ 03 แต่ว่าก็มาคักเด้ แม่นเนาะ เพิ่นก็เน้นมาให้หลักศูนย์
คันเพิ่นเข้าก็คือบ่ได้กลับเนาะมันแปร
ค่ะ เข้าตรงๆ เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดถืกก็ดีใจนำ
ค่ะ มื้อนี้เพิ่นว่า จะปล่อยต่อแม่นบ่เจ๊
ค่ะ
เอาจังถ้าฟังนำกันเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้เจ๊เฮ็ดอีหยังกินมื้อนี้
เอาสิต้มจืดเด้
โอ้ เมนู
อันนึงอยู่ทางนอกเอาไปเลยดิ บ่าวเฒ่า โอ้ บ่าวเฒ่า อันเอาออกไปให้บ่าวเฒ่าเบิ่ง
โอ้ บ่าวเฒ่าออกไปแล้ว
สิตำไทยนี่แม่
โอ้ย มื้อนี้สิตำไทย
นี่เด้ ตำไทยกุ้งสด บ่าวเฒ่าเราสั่งอันนี้มา เจ๊สิตำ
สั่งกุ้งแห้งมา
กุ้งแห้งมาสิตำไทย
อ๋อ ตำไทย
เจ๊มันเป็นคนอีสานบ้านเฮา มันสิตำธรรมดา โคกหนึ่ง ตำไทยโคกหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ต้มจืด โอ๊ย
ต้มจืด เอาเจ๊คือว่าจะบ่ต้มหลาย เจ๊คือต้มหลายแบบ
มันก็บ่หลายนี่แหละนี่ เอาเจาะหนึ่ง อันนี้มันฟู แม่หมูนั่นน่ะ
หมูเด้ง
หมูเด้งนี่เจ๊สิพอแล้ว เจ๊สิเอาแล้ว
ค่ะ โอ้ พุ่นน่ะ
บ่ใส่เลยดอก
ต้มจืดวุ้นเส้น แล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่ด้วยบ่
เต้าหู้ไข่ด้วย
จ้ะ โอ้ ท่านผู้ชม จังรอนะคะท่านผู้ชม ให้เจ๊เพิ่น
แล้วเลยดิ
เฮ็ดกับข้าวก่อน จ้า ใส่เลย เจ๊เพิ่นเฮ็ดกับข้าวก่อนเนาะค่ะ จังมาฟังนำกัน
เอาไปให้เอฟซีเบิ่งแน่แล้วเบิด
โอ้ ค่ะ อันนี้เป็น
ใส่หลายบ่แม่หมู
แล้วแต่เจ๊ค่ะ
บ่ใส่เบิดค่ะ เพราะว่ามันสิอืด ใส่ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเจ๊
ให้เจ๊เพิ่นทำกับข้าวก่อนนะคะ จะพาไปเบิ่งอีก หม้อหนึ่งแม่นอีหยังเจ๊
ต้มยำปลาหยังหัว อ่อนๆ ไหม มักกะโรนิน
ปลาดอลลี่
โอ้ โอ้ย เอิ้นยาก เห็นเขาว่ามัน
ปลามักกะโรนี
มักกะโรนี
เอาค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งเมนูอาหารอีกเมนูหนึ่งนะคะผู้ชม โอ้ย แม่หมูก็เว้าผิดเว้าถูกแล้วนะคะผู้ชม เลขบ่ถูกขาอ่อนแล้ว
ขาอ่อน
503 มาออกงวดนี้นะคะ แม่หมูก็ข้อพับไปเพราะแม่หมู พุ่นนะ ต้มปลาดอรี่นะคะ ใส่กุ้ง เป็นตาแซ่บนะคะผู้ชม
เว้าออกไหม
ต้มจืดเรียบร้อยแล้ว
เจ๊ เพิ่นคือให้แม่นอยู่จากนครพนมน่ะ
เอากะที่เจ๊บอกเด้ว่าเพิ่นกระซิบว่าเจ๊ส่วนตัว
05
โอ้ย
03 ก็บ่ติดเอาไว้แน่ คือบ่าวเฒ่าเจ๊ บ่าวเฒ่าเก่าคัก 0 05 09
แม่นค่ะ
เนาะ
ยังว่าเจ๊ว่าโอ้ยสนอก จะแม่นบุญ นี่แหละเขาเรียกว่าบุญบ่มีนำเพิ่น แต่ก็บ่เป็นหยัง
บุญบ่มีสู่ให้เอฟซีเพิ่นได้โชคกัน
แม่น
นะพี่น้องเนาะ
ก็ดีใจ
ผู้ใดหาผู้ใดได้โชคได้หมานพี่น้อง <laughs> เจ้เพิ่นบ่หมานดอก
ยามใดก็ยามนั่น
นะครับ เจ้เพิ่นบ่หมานได้อพี่น้องเด้อ
ปลาดอลลี่
อันนี้ก็เจ้
ต้มยำปลาดอลลี่ใส่กุ้งค่ะ
ต้มยำปลาดอลลี่ใส่กุ้ง
ใส่น้ำพริกเผา
เป็นต้มยำน้ำข้น
ค่ะ
หอมหอมเนาะ
ครับราคานี้เลยเจ้
ต้มจืด
ต้มจืด
ต้มจืดกุ้ง ไอใส่กุ้งแห้งด้วย
ใส่กุ้งแห้ง เอาบ่าวเฒ่าสั่งกุ้งแห้งมาว่าให้เจ้
นั่นล่ะ
เหลืออีกเมนูหนึ่ง
ให้เจ้
ตำไทย
ตำไทย
ลองเบิ่งตำไทยนะพี่น้องเด้อมื้อนี้
เดี๋ยว สิไปตำแล้ว
ถามก่อน จากนครพนมเพิ่นว่าจังได
มาแล้ว แต่ว่าให้อุบไปก่อน ให้ไปเฮ็ดแนวกิน
เฮ็ดให้กินก่อน เป็นจังไดทั้งบุญเข้าเจ้านะ
เอาเขาเจ้าก็ถืกตรงๆแล้วเนาะบ่าวเฒ่า ก็เป็นคือเก่าแล้วก็ถืกคือเก่า
ป๊า
เพราะว่าตอนเช้านั่น
เขาเจ้าย้ำมา
เน้น แต่ว่าเจ๊มันบ่มีบุญผลาคือเพิ่น แต่ก็บ่เป็นหยัง เจ๊ก็เต็มใจที่จะมาเว้าสู่เอฟซีฟังคือเก่า
มื้อเช้านี่เจ๊ก็บอกอยู่ว่าทั้งบุญเพิ่นย้ำมาสามคู่
สามคู่คือเก่า
05
แม่น
03
ออกมาน้ำตา
09 นี่ท่านผู้ชม
เหลือใจ
โอ้
มามื้อเช้า
เหลือตูนเจนะคะผู้ชม เจน้ำตาก็จะไหล
ศูนย์ในจะก่อน
03 05 09 นี่คือตัวเน้น
แม่น
นะครับ เพิ่นย้ำมาเลยว่า จัดให้หาไว้เลยสามคู่นี้
แม่น
หลักวิ่ง 0 กับเขา 9 กับเขา 5 กับเขานี่พี่น้อง 9 มา 89 นี่เพิ่นจับแต่ 97 ซื่อๆนี่
แม่น
5 นี่ก็ 503
มาหลักร้อย
โอ้ เอาเดี๋ยวรอ
เฮ็ดเจ กินแล้วก่อน
เหลือเมนูหยังก่อน
อุบไปแป๊บหนึ่ง ตำไทย
เจตำไทยก่อนท่านผู้ชม ผู้ใดโชคผู้ใดหมานอย่าลืมเจ
แต่ว่าเจเลยจนปวดหัวเลย
เออ
ตำไทย
เจกับพี่จะสิให้ เอ้าท่านผู้ชม
บ่ให้ แต่ว่าเหลือใจ เหลือใจ
แล้วว่า รอตำ วันนี้ตำอะไรเจ๊
ตำไทยใส่กุ้งแห้ง
ตำไทยกุ้งแห้งท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่าสั่งมาเลยว่าเจ๊ ให้เจ๊แล้วตำไทยพี่น้อง
ไม่ใส่ถั่ว ถ้าใส่ถั่วมันจะมันตอนแลง
มันจะมัน
ถ้าใส่ถั่วลิสงนะ
พี่น้องมันกุ้งแห้ง
กับขาดถั่ว ถั่วสดมันบ่มี
อันนี้
จะแซ่บเนาะ
ตำไทย แต่ว่าถ้าไทยใส่ถั่วลิสงนี่ก็จะ
โอ้
น่าอร่อยดิเจ๊ บ่เป็นหยัง
มีอยู่ เดี๋ยวเจ๊เอามาโรยให้
บ่ว่าเป็นหยังครับ นี่แหละ
มีอยู่
อันไหนยังเจ๊ เปิดตรงนี้เจ๊
อุ้ย
อันนี้ต้มยำ
แม่น
ปลาดอลลี่กุ้งสด
แม่น แม่โม โอ้
เสียงลูกชายเจลอตเตอรี่เพิ่นพี่น้อง <laughs> เสียงดังแน่นะครับ
ปลาเนื้อ
ต้มยำนะครับ ต้มยำปลาใส่กุ้ง
ใส่กุ้งสด
ดอลลี่
เอานะครับ
ดอลลี่
อันนี้ต้มจืดพี่น้อง อันนี้ตำไทย
แม่น
เอามาเข้าเรื่องบาดนี่ จากนครพนม เพิ่นบอกมาแล้ว
ก็บอกแล้ว ก็พอดีไปตำบักฮุ่ง อันตำไทยมา ค่ะ
เพราะว่าแต่ละงวดนี่เพิ่นก็ให้มาเลยเพราะว่าแต่หลังออกคืองวดที่แล้วเนาะ
แม่น แม่น
นี่แหละครับ พอหลังออกตอนค่ำเพิ่นก็ให้มา ให้ 0 มา
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นว่าจังไดเจ๊
โอ้ย บ่าวเฒ่า มันจะคือบ่หนีอันที่เฮาเว้าไว้
ตัวใด
เก้า
เพิ่นให้ 9 มา
จ้า
จับคู่
ให้ 9 มา บ่ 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 เฮาบอกว่าอัดให้มันแล้วเทื่อเดียวซะว่าซั่น บ่เจ้ มื้ออื่นก่อน ว่าเขาจะฉลองกันอยู่
พรุ่งนี้ เขาเจ้า
เขาก็กิน เขาเจ้า คือเฮานี่ล่ะ
เขาเจ้าสังสรรค์กัน
สังสรรค์กัน
เขาเจ้าโชคหมานพี่น้อง
เจ้ก็ว่าบอกให้มันแล้วซะ อย่าสิให้ไปบอกมื้ออื่น บ่เจ้ สูตรไผสูตรมันเพิ่นว่า
เออ ก็รอตามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเลขเด่นนี่เพิ่นให้ 9 มา
แม่น
คืองวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ 0 มา
ให้ 0 มา
แต่ว่างวดที่แล้ว เอ้า เพิ่นคือเปลี่ยนเป็น 0
เอา เฮายังเว้ากันอยู่
0 มาของพอดีเลยเนาะ
จ้า
ปาด มากตัวที่เพิ่นให้มาเลย
ค่ะ
03
จ้า
05 09
ค่ะ
สามคู่นี้เพิ่นเน้น
แม่น
มา 03 ตรงๆ งวดนี้เพิ่นให้ 9
ให้ 9 มาตัวเดียว เม็ดเดียว
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับ งวด
ปิดไว้ก็ได้ไหม
งวด
จ้ะ ปิดไว้ก่อน
งวดที่ผ่านมานะครับ 03 ตรงๆ นะครับ เอาเนาะพี่น้อง จากนครพนม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ งวดนี้เพิ่นจะให้ 9 หยังน้อท่านผู้ชมนะครับ
บอกว่าให้บอกเลยซะเจ้ จังอัดเทื่อเดียวกับบ่าวเฒ่า จังบ่ได้อัดหลายรอบเจ้ว่า เพิ่นก็บอกว่าขอเวลา
16 เด้อท่านผู้ชมเด้อ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ เจ๊ลอตเตอรี่นะครับ เพิ่นให้วิ่ง วิ่ง 9 มา เอานะครับ วิ่ง 9 นะครับ เอานะครับ เพิ่นเด่น 9 มาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
จับคู่รอพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เขาเจ้าถูกกันหลายบ่เจ๊
อุ้ย ก็ถูกแล้วเนาะ โตเขาเจ้าโตสามคู่นั่นแหม่บ่าวเฒ่า
ถูกตัวเจาะเลย
แต่ที่เจ้มาเขวนี่เพิ่นก็บอก <laughs> เพิ่นก็ซิบเจ้ 05 กว่าเจ้สิสลบนั่นน่ะ เออ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ
เจ๊บ่หมานแม่นบ่ เจ๊บ่หมานเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เอาเพิ่นให้มาสามคู่หนึ่งก็คือบ่ติดเลยเลยโอ้
เอาความมักของคนมันเด็ดเม็ดเดียวเนาะ
เอาพี่น้องบ่าวเฒ่าคือกันเด้ 05 นี่เทิงลอตเตอรี่พี่น้องหลายใบ 09 เก่า
จ้ะ
นะครับ เสียดาย 03 นี่มาออกตามหลังซื่อๆ เด้เจ๊
แม่น
งวดที่แล้วนี่เลขธูปเพิ่งได้ 503
แม่น แม่น มันออกอันงวดที่แล้ว โอ้ย ก็ได้คือกันทุกคนทั้งสาม
นะครับ
ค่ะ
เอาเบิ่งพี่น้อง เจ๊ว่าจะโห้ยหยังก่อ
โห้ยถั่ว
โห้ยถั่วสั่นเจ๊แล้วว่า เอาอยากใส่ถั่วแล้วก็จะใส่ถั่ว
แต่ว่าก็มีเม็ดบ่าวเฒ่าสิบ่ว่าบ่ มันตั้งเป็นจังซี่
เอาใส่เลยครับ ใส่เลย ใส่เลยอย่างนะครับผม นะครับ ตำไทยท่านผู้ชมนะครับผม อันนั้นต้มจืด มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง บ่าวเฒ่ากะข้อพับข้อเวียง <laughs> เสียดายนะครับ ออกย้อนหลังท่านผู้ชมนะครับ สู้กันต่อนะพี่น้องเนาะ
จริงมันต้องมีพริกสด
ที่จริงอาจจะต้องมีถั่วนำพี่น้อง
ใช่ มันไม่มี
ถั่ว
มันต้องมีถั่วเขียวน่ะ
ถั่วฝักยาวนะครับ ใส่ถั่วฝักยาวไป
บ่มี ที่จริงเจ้รู้อยู่แต่บ่มี ตลาดก็บ่มีเนาะ ถั่วอึดแหม
จ้ะ บ่คิดพ้อ
เอา เขาเจ้าก็ฉลองกัน ดีใจครับ
ฉลอง ฉลอง
ทั้งพุ่นเพิ่นเนาะ
แม่น
ถือว่าเพิ่นก็ใจดีที่พี่น้องนะครับ เพิ่นให้มาทุกงวด
ค่ะ
จากนครพนมนะครับ ถึงจะงวดเข้างวดบ่เข้าเพิ่นก็ให้
แม่น
ให้ทุกงวดเด้อพี่น้อง เข้ามานี่หลายงวดแล้วเด้ มาเว้นแค่งวดเดียว นี่ก็เข้ามาสองงวดติด
ค่ะ
งวดที่แล้ว 04
แม่น
งวดนี้มาตัวเน้นเลย
มา 03 โตเลย บ่ได้กลับเลย
ท่านผู้ชมนี่เอานะครับ เพิ่นว่ามื้ออื่นบ่เจ๊ พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าค่ะ
นี่ครับ งวดที่ผ่านมา 03 ตรงๆ แต่ว่าตัวที่เพิ่นเจาะมาคือสามคู่หลักศูนย์ 03 05 09 แต่ว่าตัวที่เพิ่นกระซิบบอกกับเจนี่
05
นะครับ 05
มันก็เลยเป็นหม่องกระซิบนี่
มันก็เลย <laughs> เจแล้วเลยว่ามัก 05 ก็เอาตัว 05 เออ เอาเพิ่นให้มาเก้าเด้อพี่น้องเด้อ จะจับคู่เก้าอะไร รอก่อนแต่ว่าผู้ใดมักเลขวิ่งเลขเด่นนี่พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
0 มา 03 9 มา 89 5 มา 503 นะครับ สามตัวของเพิ่นนี่ มาทุกตัวนะครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้อง เอามากินข้าวนำกันบ้าง
ค่ะ มากินข้าวนำกัน
เจ๊ค่ะ คุ้ม <laughs> ท่านได้ตัก เอานะครับ กินข้าวแลงได้พี่น้องเด้อนะครับ กินข้าวแลงนี่แหละเนี่ยมันจะมีแฮงสู้ต่อนะเจ๊เนาะ
แม่น สู้ต่อสู้
ผู้ใดโชคผู้ใดหมาน
ค่ะ
นี่แหละครับ เจ๊เพิ่นบ่โชคบ่หมาน
โอ้ย เสียดายบ่าวเฒ่านอกเลย
โชคหมานก็อย่าลืมเจ๊เด้อพี่น้อง อย่าลืมเจ๊เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
นอกเลย
นะครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจากนครพนมนำนะครับเนาะ
เจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ